กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ้อปะลุงสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อนสบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราคือเก่าพี่น้องช่องสาวหล้าบ้านนา คลิปนี้เราสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สร้างเราไปฮอดขั้นใดเลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแหน่เด้อพี่น้อง ข้างนอกสีเขียว <laughs> สีเขียวอ่อน จักอยู่ทางใดเลยสร้างก็ได้สร้างก็ปบแดดปบทางนั้นปบทางนี้อยู่ เบิ้น เบิ้น เฮ็ดอิหยังสบายดี โอ้ย
อะไรเนี่ย ไอ้ป่าลุง
นอนกินขนม
อะไรนะ
<laughs> ไปทางใดเลยตัวทางใด <laughs> อยู่ใช้กระบอกขากโอ้ยขึ้นมา
ไอ้ที่หัวโต
รถล่มจะบ่น่ะตกโลดตกลงไปข้างอยู่กลางป่า
ไอ้ ที่ทางกับไอ้ป่าลุง ยกยกนี่
<laughs> ตกลงไปข้างกลาง บ่
ลงถึงตาพี่น้อง
ก็เป็นตายพี่น้องเอ้ยพี่ชาย โอ้ยไปไล่งัวนะแม่ไล่งัวเข้ามาเลยลูกหล่ะงัวบักหลาน เฮ้ยไว้
ข่าวสีข่าวผัดกันไปจักเลย ได้เล่นแล้ว
ไปได้ก็สั่ง
เป็นอะไรคะ
สั่งลายหูลายตาเลย
ต้องมันติดดู แม่เอาไปขาดู
ทาขอบ ขอบบัว
แม่ต้องนิ้ว
หัวอยู่ไปใช้ยันนี่
นิ้วของเขา
โอ้เลยรถเขามีไว้ขี่มันจะไม่ให้ยุ โอ้ลมแห้งเลย เขามาเบิ่งทางในก่อน สร้างก็จักเป็นอะไรแหละโลโลเลเลเมาแดด เมาแดดกับเมาสี เออ ทางในก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง กระเบื้องเฮา ตัวนี้สีทางในพี่น้อง สีสิปูทางในเฮือน มาเบิ่งมุมไกลๆพี่น้องเอ้ย มุมด้านข้างเฮือนเฮา งามอยู่บ่พี่น้องสีนี่ สิเฮ็ดจั่งใดแสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่งดูพี่น้อง งามอยู่บ่ งามบ่เบิ่นสีเฮือนบ่ล่ะ โอ้ย ขี่รถถีบตลอด
ไปไหน
หึ สิเฮ็ดหยังบัดนี้ กับขี้ดินทรายน่ะ บ่ได้อีสังดอกกับขี้ดินทรายน่ะ อยู่ในนี่เบิดมื้อเคลียร์อยู่นี่ตากแดดอยู่นี่ ม่วนแนวใดเล่นขี้ดินน่ะมันมีเขียดอยู่ หึ มีเขียดอยู่บ่ หึ หึ ขวดเทหยังซะ มาหำยาไปเทหม่องใหม่เด้อลูกเด้อ เทลงเมียนหม่องเก่าเด้อ ยินบ่ พากันไปหาหน่อไม้มาแกงกินดีกว่าสองไอ้น้อง
พอสองพันได้ไหม
ไม่ใช่ มาเบิ่งดู อันจักพัน
อันนั้น
สิบสอง
สี่สี่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สิบสองพันเขา
โอ้ย สี่สิบบาท เอาไปให้สร้าง สร้างอยากได้ ไป สร้างเสียไปเฮ็ดแนวใดเบิ่งดูผู้สร้างอยู่ทางนอกพุ่น
เจ็บขา
หาหน่อไม้มาให้แกงแหน่
หาเหมือนกันยังไม่พอแฟน
เขาบอกเขาบ่
เออยัง
บ่ หน้าเพื่อนบ่ ตีตีนบ่
คักกว่านั้นบ่
เอ้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ หน้าหมูแค่ไหน
เออ ทางหน้าเจ้าบ่ท่าเด้ พี่
ให้ไปป้าหอยโอ้ยให้ไปไปทำงานกับป้า
โอ้ย
ให้ไปป้าหอยโอ้ยให้ไปไหนจะงานกับป้า
พี่ช้างยังไผไหมป่าบ่ไหมหัวเห็ดพี่ช้าง
ให้ไปปลาหมอเฮ็ด
เอาผมมาโอ้ย
ให้ไปปลาหอยพ่อเป็ดให้ให้แม่เป็ดซิ่งแม่เก็บแกะ
ให้ไปป้าหอยโอ้ยให้ไปไปทำงานกับป้า
ปีไปใช้คือบ่ได้กินข้าวเพลนำหมู่ โพะมีแต่ไปหาเลาะ
ซื้อนั่นที่นี่อาร์ตเนี่ยเงิน
กัดเอามากินพี่ ไม่ใช่ <laughs> กินมึงดู มึงเด้อ น้ำปลาหวาน
ฮะ
เอาๆ
น้ำปลาหวาน
อืม อืม มะขามมะขามในใหญ่แม่กินเลย แค่ <laughs> อืม เพิ่นก็สิกินบ่นะอืมเล่นแต่ขี้ดินใช่มอมแมมมีแต่ขี้ดิน
บอกแม่แม่
อืม บ่แม่มแมม <laughs> บ่มอมแมมก็บ่มอมแมมจ้ะไป
บอกแม่แม่
ไปกิน
เอาบอกว่าแม่
อืม เออบ่มอมแมมก็บ่มอมแมม
กันแม่แม่
อืมไอ้กันมอมแมมเกี่ยวกินกันไปหาอาบน้ำมอมแมมนั่น อืม แซ่บบ่
ไอ้แก้ว
อืมสิสิตายเลยเด้บัดนี้คิดแขวคิดข้าง สำหรับคลิปนี้สิได้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสมองสบอนสบายดีเบิด สบายดีก่อนบ๊ายบายก่อน สบายดี
สบายดีสบายดีป่าลุง
บ๊ายบาย